ครับก็สวัสดียามเช้า อากาศเย็นๆหนาวๆกันเลยครับวันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ มี อ่าหมอกบางๆลงครับบรรยากาศยามเช้าครับวันนี้ก็พบกับพาทุยอินเตอร์อีกเช่นเคยครับผม วันนี้เราพามาดู อ่าควาย อีก แม่หนึ่งครับควายงามอีกแม่หนึ่งครับวันนี้ เรามาติดตาม ดูกันครับควายงามแล้ววันนี้มีควายพร้อมเข้าขุนอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นควายหนุ่มน้อยนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเนื้อหนาๆตันๆกันเลยครับพร้อมเข้าขุยเอ้ยอาทานโทษที <laughs> เข้าขุนนะครับ <laughs> พูดผิดหน่อยนะครับผม อ่าเราไปติดตามดูกันเลยครับวันนี้นะดูดูบรรยากาศนะครับยามเช้าดีเย็นนะครับวันนี้ อากาศดีครับนะครับผมอ่าเรามาติดตามไปดูกันเลยครับ นะครับ มา ชมบรรยากาศยามเช้ากันหน่อยครับ หนาวหนาวแล้วครับ ตะวันกำลัง จะขึ้นเลยครับสวยงามมากเลยบรรยากาศ ยามเช้าครับผม ชมควายกองเฟียงเนาะ อยู่กองฟางครับสวยงามมากเลย อืมสวยงาม นี่ครับได้ลูกน้อยแล้วครับ อ่ะเรามาชมกันดีกว่าครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับวันนี้เรามีแม่งามๆมาเปิดให้พี่น้อง เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับ ให้ทุกคน ที่ติดตามช่องพาทุยอินเตอร์ครับผม วันนี้ นี่เลยครับแม่นี่เลยครับลูกงามๆครับตัวนี้ลูกเทพมงคลครับได้หนึ่งเดือนแล้วครับ ได้หนึ่งเดือน ตัวเมียนะครับตัวเมีย ตัวแม่อันนี้ครับแม่เขางามๆนะครับหน้าหนาอ่างใหญ่ๆช่วงเช้าๆก็ ยังไม่อิ่มเนาะเอากันให้เห็นแต่กินเก่งมากครับนี่โอ้งามงามให้ลูกสวยครับตัวนี้ ตัวนี้ให้ลูกสวยหางยาวเลยครับหางดก หางงามครับมาดูหางดอกไหมอ่ะขอดูหน่อยนะลูกขอดูหน่อยอ่ะหางไม่ดอกไม่หมกเนาะ นี่สวย รับประกันการันตีได้เลยเนาะ หางไม่หมกครับ หางไม่ดอกหางไม่ขาวนะครับ เต้านมสี่เต้านะครับนมใหญ่ๆครับส่งลูกงามๆเลยตัวนี้ บั้นท้ายนั้นหนา กลมมนเลยครับ ตอนนี้เขาออกลูกใหม่ก็ อ่า จะนั่นหน่อยนะครับ อีกหน่อยนี่ก็ตึ๊บละ กินเก่งครับกินเก่งไม่เลือกกินไม่เลือกครับตัวนี้ เอาครับมาดูชมลูกความสูงของแม่เขาอยู่ที่ร้อยสามสิบห้านะครับร้อยสามสิบห้าหน้าเขาเปิดนะครับหน้าเขาเปิดกว้างโค้งสวยนะครับ อัตลักษณ์มาครบนะครับแม่ก็ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องคอ ขาวถุงเท้าขาวนะครับมีคาดนะครับแม่เขามาดูลูกครับส่งลูกได้งามมากเลยครับนี่ โอ้กำลังน่ารักเลยครับเนี่ย ลูกเขาเป็น ลูกของ เทพมงคลนะครับนี่ครับ มีใบมีหลอดครบนะครับอันนี้หลอดนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับ อันนี้ พ่อเทพมงคลนะครับ ของเสี่ยบินบรบือนะครับ แห่งฟาร์มดอน มหาเนาะ ควายงามดอนมหาครับเสี่ยบินบรบือนี่นะครับพ่อพันธุ์ เทพมงคลนะครับ ถ้วยพระราชทานด้วยนะครับเนี่ยครับไม่ธรรมดาเลยนะครับนะครับ พ่อพันธุ์เขางามเป็น หลานเบิ้มพันล้านนะครับตัวนี้นะครับ ลูกตัวนี้นะครับลูกเทพมงคลเทพมงคลเป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับนี่ ท้ายหนาๆ ใหญ่ๆแต่น้อยเลยนี่ครับนี่ ดูอัตลักษณ์มาครบเลยครับสวยงามมาก สังเกตที่ ใบหูนะครับใบหูลูกเทพมงคล อ่า ข้างในหู จะดำนะครับนะเหมือนพ่อเขาให้สังเกตดูนะครับ อ่าพ่อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับใบหู ครับผม เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ร้อยยี่สิบห้าคะแนนนะครับผม สนใจก็ ติดต่อสอบถามได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สี่ ครับผม น่าเลี้ยงมากครับตัวนี้ส่งลูกให้งามมากครับ อ่างหนาๆยาวๆครับ ใหญ่ๆตันๆกันเลยครับนี่นี่หางอู้หางสวยสวยสวย นี่นี่นี่ควายให้ลูกดีส่งลูกงามหางงามครับเลี้ยงง่ายครับไม่ดื้อ ไม่ดื้อไม่ดุครับ นิสัยดีบอกง่ายครับ อ่านี่ครับลูกก็อู้ให้ลูกสวยให้ลูกสวยกำลังกำลังเริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วครับนี่ตัวนี้นั่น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  <laughs> ชอบเล่นนะครับตัวนี้ ซนๆครับ นี่ครับสวย สวยมากนะครับลูกมัน โอ้ดูดู อาโชว์หน่อยลูกโชว์เออนั่นนั่นนะ นะครับนั่น โอ้ท้ายหนาๆครับ ลูกเขาตัวนี้ความสูงได้ เก้าสิบเซนครับหนึ่งเดือนได้เก้าสิบเซน อืมครับตามดูลูกหน่อยนะครับตามดูลูกหน่อย สวยอัตลักษณ์มาครบเลยนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำตรงน่องขาวครับสวยล่าเริงแจ่มใสแข็งแรงดีครับแข็งแรงดีได้หนึ่งเดือนแข็งแรงดี เอาครับเดี๋ยวเราไปตามดู อ่าควายหนุ่มน้อยอีกตัวนะครับผมไปเลยครับผมอ่านี่ครับนี่ครับโอ้โหหนุ่มน้อยนี่ก็ไม่เอาดีนะครับเนี่ยครับเอาไว้จับสัตว์ สำหรับคนที่จับสัตว์ไม่แม่นหรือว่าสนใจอยากได้ควายหนุ่มน้อยนะครับอายุ ได้ จะเข้าปีแล้วครับสิบเอ็ดเดือนกว่าเข้าปีแล้ว นี่นี่ นี่ครับ หนาหนาตันตัน กันเลยครับนี่นี่หน้าเขาเปิดกว้างสวยงามนะครับนี่ครับเออนี่ครับนี่ หน้าโหนกดี หัวโหนกดีนะครับเนี่ย อ่า แผ่นกระดานหลังสวยงามนะครับ เอาไปทำไว้จับสัตว์หรือจะเอาเข้าขุนนี่ก็ได้เลยครับเป็นควายหนุ่มน้อยนะครับอายุ อ่าจะเข้าปีแล้วจะได้ปีแล้วครับเนี่ย พันท้ายหนาหนาใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ย โอ้นี่ครับเอาเข้าขุนก็ ดีเลยครับนี่นะครับ หรือไว้จับสัตว์นะครับ เอาไว้เลี้ยงเป็นเพื่อนก็รู้ภาษาดีนะครับน่ารักดีครับสำหรับมือใหม่สนใจอยากมีควาย เลี้ยงนะครับ ราคา ไม่แพงครับตัวนี้ เป็นควาย อ่า มาจากทางสายอุทัยนะครับตัวนี้ สายอุทัยแต่เขาอายุยังเล็กเนาะ เนื้อหนังเขาสีเขาเป็นออก สีแทนเนาะแดงๆ อืมหน้าขาวนะครับ เอาไว้จับสัตว์ได้ดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ สูงอยู่ที่ หนึ่ง ร้อย สิบห้านะครับเมตรสิบห้าเซน เมตรสิบห้าเซน นี่ครับนี่ครับ ความสูงอยู่ที่เมตรสิบห้าเซน อายุยังไม่ถึงปี ประมาณสิบเอ็ดเดือนกว่า ปีใหม่นี้ก็จะได้ปีละตัวนี้ ปีใหม่ก็จะได้ปีเนาะ อืมครับนี่ครับชอบเล่นนะครับชอบเล่นนิสัยดีนิสัยดีชอบเล่นคุณคือ อ่านิสัยดีมาก ครับ ตัวนี้เปิดไม่แพงนะครับตัวนี้ราคาเกษตรกรจับต้องได้เลยนะครับนะครับ สองหมื่นสี่พันพร้อมส่งครับ เขตอุดร และจังหวัดใกล้เคียงครับ หนองบัวลำพูสกลนครหนองคาย ส่งได้ฟรีครับสองหมื่นสี่พันตัวนี้เอาไว้จับสัตว์หรือไว้เข้าขุน ติดต่อได้เลยครับสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สี่นะครับ ลองติดต่อสอบถามดูนะครับ ถ้าสนใจ เอ่อครับผม เรามาแถมท้ายคลิปกันนะครับ แถมท้ายคลิปให้ชมตัวนี้ควายงาม ควายงาม อัตลักษณ์ดีครับ ครบเลยนะครับ ตัวนี้ สูงใหญ่เลยครับ สูงร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนะครับผม แต่เจ้าของเพิ่นบอกว่า รับประกันให้ที่ร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้เนาะ ควายงามอันนี้เอาให้ชมกันนะครับผม ให้ชมกันอีกทีนะครับ ตัวนี้ สวยสวยมากหัวหนกหมอท่องเนาะตามที่เขาว่ากันเนาะ อ่านี่ครับผม อัตลักษณ์มาครบเลยนะครับเนี่ย ตาเต็มเก้มจ้ำ คอสองอ่องถุงน่องขาวครับ มีคาดหน้าหลังเลยครับ หางงามหางสวย หางขาไม่ถกไม่ถอนไม่ดอกนะครับ หาง อ่านะครับ ดูหางนิดนึง เออนี่ หาง อืมครับ มันท้ายงามๆเลยนะครับเนี่ย สวยสวยสวยตัวนี้อู้สวย อืมครับผมแถมท้ายคลิปนะครับ อ่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกดแชร์นะครับผม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพาทุยอินเตอร์นะครับผม อ่า ท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ช่องพาทุยอินเตอร์นะครับ แถมท้ายด้วยการชมบรรยากาศ ยามเช้าตะวันกำลังทอแสงขึ้นอู้งดงาม สวยมากเลยครับนี่อู้สวยสวย อ่าเดี๋ยวขยายดูนิดนึงนะอู้งามงามงาม บรรยากาศ สวยงามมากเลยครับ อ่าครับผมสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม